ทางการเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าท่าที่สอง เข้าใจนะครับเพราะว่า ทำไมครูต้องสอนชั่วโมงละท่าเพราะวิธีปฏิบัติเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่านักเรียนบางคนมีพรสวรรค์ทำแป๊บเดียวโอ้ยกระจอกจังเลยนั่นเธอมีพรสวรรค์หรือเธอเรียนมาก่อนแต่ให้นึกถึง กลับกันว่าเพื่อนเราเนี่ยยังไม่เคยทำเลยมันยากลำบากมากแล้วมันเป็นปฏิบัติด้วยนะครับเดี๋ยวครูจะทำเต็มรูปแบบให้ดูหนึ่งครั้งเอาไม่ไม่ต้องแยกชายหญิงวันนี้ไม่ไม่ต้องมี slow motion อะไรหรอกเพราะท่านี้ slow motion ไงก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วมันยากนะครับมันมีหลายขั้นตอนแล้วเดี๋ยวเวลาเราเรียนครูจะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนดูก่อนนะครับทำแบบเต็มรูปแบบให้นักเรียนดูก่อนนะครับ ยืนห่างเบาะหนึ่งก้าวอันนี้เป็นท่าม้วนหน้าขาแยกจบด้วยท่าม้วนละม้วนหน้าขางอนะครับ นะครับบอกอย่าใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะการตั้งท่าเหมือนกับท่าม้วนหน้าขางอทุกอย่างเพียงแต่ว่าพอท้ายทอยตรงเนี้ย มันสัมผัสพื้นให้แยกเท้าแล้วทำด้วยความเร็ว นะครับไม่งั้นเราจะขึ้นแล้วมือเนี่ยไปไว้ตรงใกล้ๆเป้าเพื่อดันขึ้นมาดูนะครับคุณจะทำด้วยความเร็ว สุดเบาะพอดีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทีนี้ครูบอกแล้วไง ความท้อหรือสภาพจิตใจของนักเรียนเนี่ยถ้าครูบอกว่าวันนี้ ต้องทำเงี้ยนักเรียนโอ้โหเครียดตายเลยธรรมดาเราก็ไม่เคยจะแย่อยู่แล้ว วันนี้ทำเท่านี้พอดูนะครับ ดูนะ เนี่ย ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับพอใช้ทอยเนี่ย แวบ ทำเท่านี้พอแล้วก็ลุกไปฝั่งนี้ เอาเท่านี้พอเข้าใจนะครับอ่ะ คนแรกยัง อย่างนี้ไม่เอาดู ที่ผิด มันจะต้องแยกตั้งแต่ท้ายทอยตรงนี้สัมผัสเบาะแล้วแยกถ้าอย่างนี้ ไม่เอาถือว่าผิดดูนะครับอย่างนี้ผิดนะครับอย่าทำนะครับ แวบอย่างนี้ไม่เอา มันเป็นสองขั้นตอนนักเรียนดูนะเอาเท่านี้พอทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ดูนะครับแยกตรงไหนเนี่ย แยกเห็นไหมครับมันแยกของมันแล้วแล้วถ้าอย่างเงี้ยมันจะขึ้นได้ไหมอ่ะมันต้องแยกเยอะๆถูกไหมครับมันต้องใช้แรงส่งอ่ะคนแรกขึ้นมา